โอเคครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผมผมเอเลนนะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter สาม อาร์ ดี ครับผมอ่า ตอนนี้ผมอยู่ในตลาดนะเนี่ยตลาด หน้าตาตลาดก็ประมาณนี้แหละ เสียงอาจจะแหลกหน่อยนะ ไม่หน่อยหรอกเฮียเยอะเลย เดี๋ยวพามาดูอาวุธ อาวุธก็ ไหนวะ เนี่ยมั้ง นี่อาวุธครับผม ไอ้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ดาบโล่ครับผมดาบโล่เนี่ยฮะดาบโล่ที่ผมใช้อยู่อันไหนวะ มันเป็นมันเป็นของอัปเกรดครับของผม อัปเกรดเป็นนี่แล้วต่อไปก็ชุดเกราะ นี่ชุดเกราะอะไรเหมือน monster ทั่วๆไปนี่แหละอ่า ไม่มีอะไรบ้าง ไปดูฟาร์มแป๊บฟาร์มมีอะไรดีเปล่าวะ ฟาร์มก็เดี๋ยว ช้าจังวะ โอเคมาแล้วบนทีได้เลยเป็นไง เสียงอากระตุกหน่อยครับผม เพราะว่า มันไม่รอรับในมือถือเนี่ย พอเสียบจอยเล่นอยู่เนี่ย จังหวะนี้ มับลุยเหี้ยเลย เรียบร้อย จะได้ของแต่งไหมเนี่ย ลมลุกคุกคาน ได้ไหม ขอให้ได้เจ๊เช่ได้ละ โอเคครบเลย ไอชุดผมไอชุดที่ผมอยากได้มากเลยไอชุดนี้ เดี๋ยวค้าให้ดู เดี๋ยวไปหาพ่อค้าก่อน ไอที่ตัวถือขอนใหญ่ ขอนใหญ่ขอนใหญ่ นี่ครับผม ชุดก็ เออหมวกผมมีแล้วจำได้ หมวกมีแล้วไหนวะมันอยู่โหมดชุดแดงอ่ะ ไม่แดงดิออกแนวชมพูชมพูเออไหนวะนี่ไง ได้แล้ว ใส่แล้วกัน ต่อไปก็ส่วนมือมือก็ กดยากว่ะ มือก็นี่ ใช้ อันนี้อีก แล้วมือผมค่อยคับหลังไง ไหนนอเอานี่ไง นี่กูมีเมลมีแล้วเปล่าวะโอ้มีแล้ว เออ นี่ โหมดนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวผมหา ดูหน่อยว่าในกล่องผมมี มี มีป่าวะ จำได้ละลางว่าผมซื้อมานะ ไม่เชิงว่าซื้อเดี๋ยวเฮียค้ามา ค้ามา เออกด นี่เปล่าวะ โอ้โห สองเซตเลย ไอ้เหี้ย อ่า ขาดในส่วนมืออะ เดี๋ยวครับ เอามือกากๆใส่ก็ได้อะ ให้มันดูดีหน่อย เอามือกากก็ได้ มือ ไหนวะ ดูโหมด เอ๊ะ พี่ใส่วะ เออ นี่ไง เจอแล้วมือ อาจจะนี่หน่อย เดี๋ยวลองอัพดิ มีอะไรเกิดขึ้นเปล่าวะ อัพ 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 เอ๊ะ มันก็สามสิบนี่หว่า เออ แค่นี้แหละ นี่ครับผมชุด ที่ผมอยากได้ ชุดหมี ตีเมื่อ part ที่แล้ว อ่า เดี๋ยวผมพาไปไปดูฮะ quest quest หลัก อันนี้ของ ที่ผมทำ ไอ้ที่ผมทำตอนนั้นนะผม ผมทำเกือบเสร็จละ อีกนิดนึง แต่ quest ข้างบนเนี่ย ผมทำเสร็จหมดละ เดี๋ยวผมพาไปเล่นโหมดออนไลน์ให้ผม เดี๋ยว พาทัวร์ก่อน อ่า พาทัวร์ พาทัวร์ อันนี้ quest ตั้งแต่ห้าดาวถึงหนึ่งดาว หนึ่งดาวถึงห้าดาวดิเออ มันก็มีพวกอะไรเยอะแยะมากมายแหละ เหมือนมอนทั่วๆไป ผมเล่นแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนะ อันนี้ก็อะไรเนี่ยแมว ไม่มีข้าวแดกฮะ มีแต่แช่น้ำอาบ แช่ออนเซ็น มันก็อยู่ในญี่ปุ่นเปล่าวะเนี่ย โอเค ผมจะมาตี โอเค เดี๋ยว
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร ว่าเสียงเกมมันดังเกินไปวะเบาหน่อยแล้วกัน เหลือแค่เนี้ย
เนื้อทันเดอร์ในมีอันไหน สองอัน กำดักมีอันหนึ่ง
เบาเกินอีก โอ้โห อะ
โอเค มาสองกระจกเอาไปคมนะ
เป็นไงไอมีนี่ได้ไงวะ เดี๋ยวนะ ของอะไรไหมไม่ไหนนี่หว่า ไอเนี่ยเอาไปครับไอพวกเกาะหมีที่พี่บอก ทำทำจริงดาบสมัยตีกี่
ร้อยหกสิบ
หกสิบ
แถมแกระเบิดด้วยนะ
ของพี่
รวมระเบิดก็โอ้โหเกือบ
ดาบโล่ร้อยแปดสิบ
ถ้ารวมระเบิดก็ร้อยเก้าสิบมั้ง
<coughs> สเลเต็มคอ
อะไร
หมาป่านี่
ดับโลพี่บอล damage กี่
ร้อยแปดสิบ
อู้ทำไมมันแรงเกินจังวะ
ก็ดาบแดงไง
เฮ้ยมันแรงพด
ดาบแดงไม่ถือว่าแดงดิ
โอ้มึงให้กูเป็น อืม
อะไรอะไร
ให้กูเป็นคนดูมาแม่
เคยเลย
พี่บอล
ทำไมไม่ตายอ่ะ
นายมีหูฟัง
เอาก็ตีสองครั้งดิ
damage ร้อยหกสิบครั้งเดียวไม่ตายมึง
ไม่ตายอุ้ยเหี้ย หมาป่ากูคิดว่าหมาป่าสีดำไอ้ตัวนี้ใช่ไหมอืมอืมอืม หามองหน้าหาห้องหาห้อง คอมโบหลบทันเว้ยอุ้ยต้นไม้หัก
ได้อยู่นะคนเนี้ยได้อยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
สเต็ปดีจ้า
ยิงหัวค่อยได้
ไอ้นายมันอยู่เลขห้าเนี่ย กูเชื่อมันอยู่เลขหก
ก็มันเป็นที่เกิดของมันอยู่แล้วตัวเอง
คิดว่าหมาป่าตัวสีดำ หมาป่าตัวสีนี้เอ้าชาร์จเรียบร้อย
บอลโอ้โหปล่อยให้มันชาร์จทำไม จบเลย
อ่ะชาร์จไม่ได้ละ
ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
ไม่ไม่ทันไอสัตว์เอ้ย อุ้ย อย่าก็สองอย่า อีหมาหมูป่าเอ้ย อ่าตายแล้วหมูเฮ้ย
โอ้ยไม่ตายครับพี่น้องเหลือตัวนึง
แตก ไม่แตกวะอืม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  ไป ดาวดิเพื่อเธอ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
อะไรครบแล้วสแต็กอะ
อืม
เอ๊ะ
ขอคันก่อน
คอมโบดิคอมโบดิเอออย่างนั้นแหละ
ไป จ้า
ต้องเร็วกว่านี้เฮ้ยมันชาร์จกับเสร็จแล้วไอ้นาย
ตาย โอ้พี่บอลไปเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มันมันพังแล้วแหละแต่มันชาร์จกับเสร็จอะ ชาร์จเต็มนี่ซัวเลยเนี่ยอุ้ยมันเหาะ
โอ้โหพระเจ้าจอขนาดเกาะว่าถึกแล้ว
ยังไม่ถึกมันต้องถือทั้งตัวหน้าไงนาย
เอ้าแล้ว
ไม่พี่จะไม่
นายอยู่นายอยู่ใกล้ๆนายอยู่ใกล้ๆ
กูจะไม่เข้าใกล้เด็ดขาด ถ้าไปดูสแต็กเนี่ย ดูไหมทำไม
มันจะระเบิด
มันจะเป็นแบบนี้ไง เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชักดาบเลยกู มาเลย ดูนี่น่าจะเอาท่าน้ำมาเนี่ยดาบอ่ะ
ไฟฟ้าชนะน้ำพี่เจ้าจอร์จ
อุ้ย อุ้ย อย่าอย่า อุ้ย เสียเลือดไปนิดนึง ใครทำอะไรวะ ไปมันหักแล้วเอาอย่างนี้ว่ะ
มันแค่ดุ้ง
อุ้ย
เฮ้ยหมูมันตีนจังวะ
หมูอย่าเล่นลิ้นนี่หมู หมูชอบเล่นลิ้นอ่ะอุ้ยตะโกนแล้ว ตีให้มันพ้นจากสแต็กนี้ดิโอเคพ้นละ แทงแทงแทง
ให้ของดีตกของดีตกเก็บเลย
โอ้โหเฮียหัวของไง โลมากหน้าหาย
เก็บได้เพื่อน โอ้ดีดีใจไปดี
อะไรวะฮะ
กลับแล้ว
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่นานแล้วไม่เก็บแล้ว โอ้ยโอเค
ไหนไหนฟันหางฟันหางหางหาง ฟันหางนาย
นายฝรั่งให้มาชาร์จไม่ได้ก่อน
เรื่องฟันหางว่าจะเอา เนี่ยเอา
เรียบร้อยแตกทอง
ฟันหางเลย อุ้ยไม่ไม่ได้เล็งกูนี่หว่านั่นไง
อุ้ย
จังหวะนี้สับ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 
ผ่านครับ เฮ้ย
อุ้ย
เกือบเกือบเกือบ
ดีที่เนี่ยอย่าบอกนะ ไม่ใช่ว่าจะจะชาร์จไอสัตว์เอ้ย
ถ้ามาชาร์จตอนนั้นไม่ทันแล้ว
ไม่ทันดิ อุ้ยน้ำอยู่ข้างหลังอ่ะอุ้ย
ตอนนี้ ไม่รอด
โอ้โห นี่แหละผลของดาบโล่ มีที่กันแล้วไอสัตว์นายหางหาง หาง
เนี่ย
แต่นิ้วไปแล้วว่าหางเนี่ยอุดาบหักไปเนี่ย
โอเคเรียบร้อย
นาย
เจอโป
เนี่ยเอาให้สู้อย่างนี้
ได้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 
โอ้โหดู
ได้
นาย
จากการวิ่งกันเลย
โอเคหางขาด
หางขาดไม่ได้โอ้โหพี่บอล
หางขาดใช่ไหม
นายได้แล้วนั่นนะ
โอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังเดี๋ยวพี่ขอตีก่อน
ไม่นายเก็บก่อนถ้าใครเตะคนแรกมันจะได้ของดีกว่าก่อน
อุ้ย วับ เด็ดวับวับวับ
เย็ดเอ๊ดูของก่อน
วิบวับวิบวับ แตกไม่แตกวะ
ไม่ไหว
นี่พี่บอลดูได้แน่ของได้
แตก โอเคนายมาเสียสแต็กละ ให้มันหนีเปล่าวะไม่หนีนี่หว่า
ไม่หนี นายคนตัดหางเลยไม่ตัวไม่หนี
อ้าวอ้าวนายนายพี่มีแผนแผนก็คือ อุ้ย
ตัดเล็บมันก่อนเถอะ
โอเคมันชาร์จใช่ไหมอ่า ปิ้ง
ก่อนให้นายขโมยนี้
มาฟันฟันฟัน
ได้แน่ ได้โอเคเรียบร้อยตกแดง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้แมวเฮียแมวพี่บอลอ่ะ
เดี๋ยวใครนะ มาใครแมวเฮีย อุ้ย อ้าวมันตะโกนได้ไงวะ
มัน
โอ้
เออเรื่องบั๊ก
ไอ้ที่มันออก
เฮ้ยมาอย่าซ้ำมั่ว อยู่ไหนวะ
อ๋อมันสงสัยมันโจมตีแบบมึนมั้งเนี่ย
มึงอะไร
เหมือนคนเมาไง
ฟันไม่เข้าเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ขนาดหางมึงด้วนนะ
มันชาร์จใช่ไหมบอกพี่มาไม่ชาร์จดีกว่าอุ้ยเกือบโดน
นี่มันชาร์จอันนี้คือชาร์จแบบชาร์จเลย
โอเคชาร์จก็แฟด ปิง อ้าวเชี่ยไม่เป็นไรเลยอ้าวแล้วกูอยู่ระยะนี้ด้วยนั่นไง
นั่นก็เอาอย่าเอาเลย
คือเกือบโดนกู
พี่บอลพี่บอลไม่ไหว
อะไร
นายไม่ไหว
อย่าแตก อย่าแตกนะนายจ๋า นั่นไงแตกจนได้
ติดไฟฟ้าอยู่ อันนี้คือไม่ได้กะนะแต่ตีไฟฟ้าเฉยๆ
เออเหมือนกันเลยวะ เอ้าความหมายก็กูสินะ อืม
เมื่อกี้โปรโหดนะ
รีบมาดินาย
กำลังตาม
กระเพกไหม โอเคกระเพก เสียดายแม่งอยากจะจับมันมากเลย
โอ้ยพี่บอลยังฟาร์มของไม่เสร็จเลย
นายมีกับดักไหมขอยังไง
มีทั้งกับดักไฟฟ้าไม่ใช่มีทั้งเนื้อไฟฟ้า
หน่อยดิกับดักหลุมอ่ะ
มันครับยากโคตรไม่ขี้เกียจครับ
อุ้ย กับดักไฟฟ้าก็ได้นั่นไงก๊อกสามมีอีก
กับดักไฟฟ้ามันรอดใช้กับมันไม่ได้
ไม่ถ้ามันโพสแตกเนี่ย อุ้ยอะไรวะอะไรวะ ไม่รู้ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ไม่ต้องแปลกใจนะเสียงกดเป็นแรงนายมากับดักให้หน่อย มาเลขหกอ่ะมากับดักให้หน่อย
ไอ้ตัวนี้ฆ่ามันเลยนะ
ไม่จับจับจับได้ของเยอะ
โอ้ยอยากได้ของ
นายวาง มากับดักเร็ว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 จีเลย วางด่วนๆ
มันจะมาหานายแล้ว รอบรอบ
ไหนวางตรงไหน
นะ
โอเคล่อมาทางนี้
โอ้ยเมื่อยี่สิบ
มา
รอบ
ปั๊บ อาจจะกระตุกหน่อยกระตุกหน่อยเอ้ยเกือบโดน เฮ้ยชิบหายละไอ้นาย กับดักเสียฟรี
อย่าพี่วันสาครับต้องยาก
กูคำไม่ยากนอนหาง่าย เอ่อ ทำไงดีวะกูทำใจไหม
เก็บสมุนไพรน้ำเลยดีกว่า
เฮ้ยทำอะไรอะ แดกเนื้อเลยอร่อยเลยมึงอะเฮ้ยมันกินตัวอะไรวะอ๋อฟันฟันแตก แตก
ไป
กูตกใจ
ไปลุก ไปลุกของดีกว่า เดี๋ยวดิ
เอออะไรหางอยู่ไหนวะ
เลิกอัดเลิกอัดยังเลิกอัดยัง
ยังยังหาต่ออยู่
กูบอกว่าอย่าเพิ่งเชิญ อย่าเพิ่งเชิญไอ้ควาย
เย็นโอ้โห
ไม่
ต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์
โอเคแต่ผมผมเก็บฟูนะมึง
เปล่าพี่กูพนมตีไหม พี่ตรงนี้แล้วกันนะ
เป็นไงครับตัดทุกคนถ้าอีกตัดหางเนี่ย damage ส่วนใหญ่ก็ได้จากนายด้วย
เฮ้ย ดูเจตาก็พอแล้วอะ
เฮ้ โอ้โหพี่บอลเลย
เสียดายไม่จับมันเลย
れる存在。ありがとう、君がいてくれて。